คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เราจะโตไปด้วยกันค่ะได้ฝนก็จะงามนะคะ ตะไคร้เขาก็จะมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ เอาไปปรุงเป็นร่ม เงาได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากสวยงาม ชมท้องฟ้าไปด้วยนะคะค่ะคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เราจะโตไปด้วยกันค่ะได้ฝนก็จะงามนะคะ ตะไคร้เขาก็จะมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ เอาไปปรุงอาหารงามเลยนะคะใคร อยากได้ก็มา ขุดเอาไปได้นะคะเพราะว่า ขึ้นอยู่ตรงริมคลองเลยนะคะทุกคน ใครอยากได้ไปปลูกที่บ้านก็ได้นะคะ ประดับเนาะประดับเพื่อความสวยงามเป็น นกเขาเนาะ เป็นนกเขา ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ใครนะคะตะไคร้ได้ฝนนะคะทุกคน ตะไคร้ได้ วันนี้ก็มาพักผ่อนริมคลอง หาภาพบรรยากาศส่งงานก่อนนะคะเป็นร่ม เงาได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากสวยงาม ชมท้องฟ้าไปด้วยนะคะก็พามารับลมเย็นๆด้วยนะคะ รับลมเย็นๆหางานส่งให้กับพี่ม้ากันก่อนนะคะ ไม่ว่าไม่ได้อะไรต่างๆนะคะ ถ้าแกงก็สามารถเอาไปตำ ทำตำ รวมกับน้ำพริกได้นะคะกับพริกเนาะ ก็จะให้ความหอมเป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้ก็ ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆนะคะหลายๆคนเลยนะคะ ที่ได้มีการทุกคน คลิปนี้ก็มาส่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะทุกคน คลิปนี้ก็มาส่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะก็พามารับลมเย็นๆด้วยนะคะ รับลมเย็นๆหางานส่งให้กับพี่ม้ากันก่อนนะคะ ไม่ว่าไม่ได้ใครนะคะแต่ใครได้ฝนนะคะทุกคน จะใครได้ทุกคน ก็พาเป็นคลิปธรรมชาติแล้วกันนะคะ ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรเนาะ ก็พามาชมต้นตะทุกคน ก็พาเป็นคลิปธรรมชาติแล้วกันนะคะ ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรเนาะ ก็พามาชมต้นตะหูกระจงนะคะทุกคน หูกระจง ด้าน ข้างบนก็จะเป็นต้นใหญ่อันนี้ต้นเล็กนะคะ สวัสดีค่ะ พามาชมธรรมชาติริมคลองนะคะ คลิปนี้ก็กำลังงามเลยนะคะใคร อยากได้ก็มา ขุดเอาไปได้นะคะเพราะสวัสดีค่ะ เที่ยงแล้วนะคะอย่าลืมหาอะไรทานกันนะคะทุกคน วันนี้ก็อากาศดีมากเลยสวัสดีค่ะเป็นคลิปธรรมชาติอีกเช่นเคยนะคะ พบกับแม่วานะคะ ขออนุญาตหางานส่งหน่อยนะคะวันนี้ยังไม่ส่งงานเลยนะคะเพื่อนๆได้รับโบมีการต่ออายุให้กับโบนัสนะคะทุกคน ก็ ทำต่อไปนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะเป็น นกเขาเนาะ เป็นนกเขา ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเป็นกำลังเป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้ก็ ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆนะคะหลายๆคนเลยนะคะ ที่ได้มีการเป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้ก็ ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆนะคะหลายๆคนเลยนะคะ ที่ได้มีการใจให้กันและกันนะคะ อย่าลืมดูผู้สนับสนุนให้ด้วยนะคะฝากกดหัวใจ น้อยๆให้ด้วยนะทำผัดทำแกงไปตำรวมกับพริกนะคะเป็นพริกแกงนะคะ หรือจะไปใส่ต้มยำก็ได้นะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะมีตะไคร้แล้วก็ทำผัดทำแกงไปตำรวมกับพริกนะคะเป็นพริกแกงนะคะ หรือจะไปใส่ต้มยำก็ได้นะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะมีตะไคร้แล้วก็เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้ก็ ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆนะคะหลายๆคนเลยนะคะ ที่ได้มีการทำผัดทำแกงไปตำรวมกับพริกนะคะเป็นพริกแกงนะคะ หรือจะไปใส่ต้มยำก็ได้นะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะมีตะไคร้แล้วเป็นร่ม เงาได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากสวยงาม ชมท้องฟ้าไปด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นต้นใหญ่ของเขาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูต้นใหญ่ของเขานะคะ ต้นใหญ่ของต้นหูกระจงเป็นคลิปธรรมชาติอีกเช่นเคยนะคะ พบกับแม่วานะคะ ขออนุญาตหางานส่งหน่อยนะคะวันนี้ยังไม่ส่งงานเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เรา จะโตไปด้วยกันค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นต้นใหญ่ของเขาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูต้นใหญ่ของเขานะคะ ต้นใหญ่ของต้นหูกระจงเป็นร่ม เงาได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากสวยงาม ชมท้องฟ้าไปด้วยนะคะกำลังงามเลยนะคะใคร อยากได้ก็มา ขุดเอาไปได้นะคะเพราะหอมเนาะ เวลาเราทำกับข้าวก็จะหอมนะคะทุกคน เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเป็นกำลัง ลมพัดเย็นสบายเลยค่ะทุกคน วันนี้อากาศดีดี คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะทุกคน ก็พาเป็นคลิปธรรมชาติแล้วกันนะคะ ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรเนาะ ก็พามาชมต้นตะทุกคน ก็พาเป็นคลิปธรรมชาติแล้วกันนะคะ ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรเนาะ ก็พามาชมต้นตะหอมเนาะ เวลาเราทำกับข้าวก็จะหอมนะคะทุกคนไม่ไปไหนนะคะช่วงนี้ก็เป็นธรรมชาติริมคลองนะคะ ต้นเล็กๆเห็นไหมคะเนี่ย กำลังน่ารักเลยนะคะเนี่ย ต้นก็ ขึ้นอยู่ตรงริมคลองเลยนะคะทุกคน อยากได้ไปปลูกที่บ้านก็ได้นะคะ ประดับเนาะประดับเพื่อความสวยงามทุกคน คลิปนี้ก็มาส่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะทุกคน คลิปนี้ก็มาส่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะได้เป็นอย่างดีนะคะ ดับคาวได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็เวลาเราจะ ต้มจะ ยำจะแกงสวัสดีค่ะ หาอาหารกินอยู่นะคะ ก็เลยเก็บภาพความน่ารักน่ารักของนกน้อยเนาะ มาฝากเพื่อนๆนะคะทุกคน ทำผัดทำแกงไปตำรวมกับพริกนะคะเป็นพริกแกงนะคะ หรือจะไปใส่ต้มยำก็ได้นะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะมีตะไคร้แล้วก็หาอาหารกินอยู่นะคะ ก็เลยเก็บภาพความน่ารักน่ารักของนกน้อยเนาะ มาฝากเพื่อนๆนะคะทุกคน เป็นรังงามเลยนะคะใคร อยากได้ก็มา ขุดเอาไปได้นะคะเพราะใจให้กันและกันนะคะ อย่าลืมดูผู้สนับสนุนให้ด้วยนะคะฝากกดหัวใจ น้อยๆให้ด้วยนะคะได้เป็นอย่างดีนะคะ ดับคาวได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็เวลาเราจะ ต้มจะ ยำจะแกงได้ฝน ก็จะงามนะคะ ตะไคร้เขาก็จะมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ เอาไปปรุงอาหารนะคะตะไคร้ใต้ฝนนะคะทุกคน ตะไคร้ทำผัดทำแกงไปตำรวมกับพริกนะคะเป็นพริกแกงนะคะ หรือจะไปใส่ต้มยำก็ได้นะคะทุกคน ตอนนี้ก็จะมีตะไคร้แล้วก็ตอน กี่โมงแล้วคะเนี่ย เป็นร่ม เงาได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากสวยงาม ชมท้องฟ้าไปด้วยนะคะเป็น นกเขาเนาะ เป็นนกเขา ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ค่ะก็พาเพื่อนๆมาชมธรรมชาติก่อนนะคะ ก็พอเปิดกล้องมาก็เห็นเจ้านกน้อยสองตัวเนาะเขากำลัง งามเลยนะคะใคร อยากได้ก็มา ขุดเอาไปได้นะคะเพราะ วันนี้ก็มาพักผ่อนริมคลอง หาภาพบรรยากาศส่งงานก่อนนะคะไปไหนนะคะช่วงนี้ก็เป็น